สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคนพอกันอีกแล้วยามค่ำๆพี่น้องกับเขยหล่าเนาะตอนนี้เขยหล่าก็กำลังปิ้งซี้นพี่น้องนี่ปิ้งซี้น กินกับแจ่วเพี้ยขมๆนี่แจ่วเพี้ยเฮาก้อยเรียบร้อยแล้วก็ลาบซี้นพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆแต่ว่าตอนนี้ยังปิ้งอยู่ ข้าวคั่วอีกคือเก่าพี่น้องปิ้งซี้นป๊าดโตแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยยามค่ำๆยามแลงๆบ้านเฮาถือว่าหรูหราแหละซ้ำนี้พี่น้องถือว่าสุดยอดเลยคันได้กินซี้นนี่พี่น้องเอ้ยมีซี้นลุงเพิ่นซื้อห้าร้อยได้หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่าเอาเอามาปิ้งไปซ้ำนี้ตัวนี้ก็สิปิ้งส่วนหลายเขยหล่ามักพวกนั้นนี่เครื่องในพวกพุงพวกอิหยังมันน่ะเนาะมันคักมันหยาบดี ตอนนี้ยังกินได้เด้เขียวยังดีเฮ้อ <laughs> มาพอกับมารู้แล้ว มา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 ล่มนะว่า
มันพุ่งใส่คนยังออกอีกเลย
พ่อครัวประจำจำครัว เด้อมีดไว้ไว้อันนี้ลูกไว้แฮแลเนื้อนี่ เออเดี๋ยวให้แม่นี่นี่แม่มาให้มาให้พอสิปิ้งแม่เป็นคนแฮแลมาแม่มา
ยังออกมาอีเนี่ยยับ
มันเห็นอยู่อะเออแม่เป็นคนแลนั่นนั่นนั่นแม่ใส่อยู่นะ
สนุกเลยอ่ะ
ชุกแล้วแล้ว
อยากไป อยากไปดูแมว
ตอนนี้ยังเงินมาให้วะ
อีหยังลูกโอ้ยไผ่
ไม่อยากไปดูบอกไม่อยากไม่อยากไปดูคนแต่อยากไปดูแมว
เฮ็ดอะไรลูก
เอาเงินมาให้บอก
อย่าเฮ็ดแม่มาพริกดู
ไปมื้อใด
ไปวันผิด
ค่ะค่ะ
เป็นที่ไหน
วันอาทิตย์กับวันที่แปด
หักไปแต่โตแล้วไปซื้อเสือพุ่งเสือผา
ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยไปเฮ็ดอะไรเปลี่ยนพ่อครัวแม่ครัวพี่น้องเอ้ยลูกชายอยากปิ้งน้ำยันไผ่ถือก
เบิ้งว่าสิย่างไปทางละ
สบายดีพี่น้อง
เรียกมึงโทรอะไรเลย
บ่าว
โดยโดย
มึงโทรหรือยัง
โดยโดยโดย
โทรแล้วเราจะมาลงให้จะมาใส่ให้มืออื่นนะ
ก็เป็นตาลแล้วเนาะ
ฮะ
เราจะมามืออื่นอะไรค่ะ
หักพวกนี้ไป
ตอนไหน
คือเขาอีนี่เขาก็ไปเฮ็ดงานปกติเขาทอดแต่วันหายไปคือไปตลาดนี่บ่ใหายซื้อของมาหนุ่ง
เออ โดยโดย อิหยังลูกอยากได้หยังอยากได้หยังลูกอยากได้หยัง
ตัวอยากไปก็ไปห้องแม่มันดอก
อิหยังลูก
มึงนะอีได้
เออมึงนะตายเกิดตายเกิดมึงก็ยังบ่ได้ไป
ไปสายมึงนั่น
เอาปะ
เออ
ว่าว่าสิไปหันไปนี่นะกูว่าเราไปไปซ้ายถูกว่าปิ้วปิ้วตำรวจกับป่า
สุกแล้วแม่ตัวนี้อันเย็นนะมาให้กินแน่เออเดี๋ยวจะเอานะแม่
เซอร์โล
เนาะ
ฮักคอบ่ฮักสิมาฮักไหม
ผู้หนึ่งมันบ่ มันยังเหาะเลยลูก
แล้วเบิ่งหญ้าเข้าสามนี้แล้วเบิ่งข่าวแม่ข่าวห้องน้ำกะหายห้องท้องแตกจ้า
อิหยังลูกอิหยังเออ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 
เอาเขาน้ำอีนี่นะ
โอ้ยเดี๋ยวอีกระเท
ว่าอีนี่นะข้าวของหน้ากับขาวน้ำกันได้ขนาดนมกับบ่ได้กินเลยมันเอาออกนมแต่ได้
ย
อืม
เออป้าป้าพอเอาให้
เขาคือกันแล้วนี่ก็เวลาพ่อบ่
ไป
อีมีหน้านะลูกอี
อยู่ก็เอาเขาวนำ
เดินเด้อ
นี่นะเอาออกนมแล้วหาข้าวของหน้ากับขาวน้ำกัน
มันเป็นหยังมันบ่อยู่น้ำไผ่
เออมันบ่อยู่น้ำไผ่
โอ้
ฮ้อนหักจะกิน
อีนาฉันเอ้ย
มาพอเป่าให้ไหม
โทรมาวังใดนี่ฮะก็ว่าง
อืม
โทรมาแต่ไปหน้าไอ้เข็มบุแลนบ่มีสัญญาณ
ไหนไปมืดได้อะนะ
วันที่ที่แปดนี่เด้แล้วบุญบ้านพอดี
มันเป็นหยังลูกมันฮ้อน
อ้าวหาว่าสิสร้างกระทานเพนบุญบานนามงนั่น
โอ้ยลูกข่อยกินผัดเจ็บปากแม่ กินผัดเจ็บปาก
บ่กินกันยังลูกบ่กินกันยัง
อ๋อในบาทบริยัง
น้ามาเดี๋ยวนี้
ในบาท
บ่แม่ปาก
สังฆทานเพนเอาหะเด้สังฆทานตอนเพนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเย็นก่อน
เขาเว้า
อืม
แบบตั้งถวายยำเพลอะไรกันแล้ว
เออเออเออบ่ได้หบได้งานหาว่าสังฆทานเพนหาว่า
ก็ดีนะ
ก็ดีนะจะได้
คือสบายแท้กันยังว่าหาละหยกมือซุบสอกอยู่
ก็เลิศนะ
ไม่มีไฟหรอก
เนาะง่ายเนาะแฟ่ๆ
เดือดเดือดก็บ้านนอกลงไปเออเอาของงมเลย
เอาลูกเอา
เออเอาเขาไปโฮมแล้วก็ตอนเพลมาแล้วก็สังฆทาน
กินโลดมัน
ถวายเลยแล้วเลย
ถวายแล้วขายเขาจดเจียดจ่ายเงิน
จากเงินท้ายข่าวแล้วเลย
โอ้ยลูกก็อยากเขาจะเจ็บปาก
เขาผู้แล้วเอาเงินกันเลยฮะ
เล่นผู้เดียวว่าปากแตกป้าลุง
แม่มาดังไพ่
แม่ทั้งไพ่หนึ่งข่าวลูกก็เล่นผู้เดียวว่าปากแตก
โล
ไม่เคยกินหรอก
เออเนาะ
เกินหาทุกคน
นี่
ว่าพื้นว่าผู้เอาลงไปคืนเขาเจ้าก็บ่ได้เอาคืนเนาะ
เนี่ย
อืม
ออกไปพออาเลือดเต็มปากเขียนแน่นะนะ
เงินกินข้าวก่อน ถ้าเขาออกมาแต่สวนไปเอ้ย
ได้ ได้ยังกินอ่ะ
จ้ะ
รถสวนบอก
หยังลูก
เออรถสวนฮักก็ขึ้นมา
มีดแม่เฮ็ดอยู่แม่เฮ็ดอยู่
ก็โทรศัพท์แล้วก็ย่างมานี่
โน่
แต่ไปยังอีกหลายมืออยู่
เออ
เหตุการณ์อาจสิเปลี่ยนแปลง
เออ
ห่วยเฮ้ยอย่าไปเปลี่ยนแปลงกับท่านหันละได
อิหยังเดี๋ยวนี้มีด
อืมหนังนี่นี่เนี่ย
กินบ่เปลี่ยนดอก
อืม
อ๋ออันนี้
สู้ขึ้นหนาวกระโดดเทบอด
น้อยมึงจะอยู่กับไผ
มันก็แม่นั่นแหละ
ฮะ อ๋ออยู่แม่มันวะ
เวลาจะอยู่กับแม่บ่
แม่
อ่า
ก็สิว่าฮื้อ
อยู่กับไพ่บ่ล่ะอยู่กับไพ่ซะเธออยู่กับพ่อกูสิไป
แม่ไปซ้ายลูกเอ้ยแม่ไปซ้ายมานอนอยู่ไหนเด้อ
แม่
เพื่อนเขามันนอนอยู่ในหนึ่งข่าวแล้วอ้าวไป
อิหยังลูก
กูสิขาดอนในห้อง
ปิดประตูหนูปิดเลย
นอนอยู่นอกลูกกับเขามันหนึ่งได้นะ
โอ้
มึงสิมาว่า
นอนอยู่นอกแล้วยามรถยามล่าง
เย้เอ้ยมึงยังมากูป่าปื้มนะมึงลาย
นอนอยู่นอกแล้วดีแล้วทุก
ลอกข้างนอกไว้ในกับเขามาที่นะ
ยามยามรถยามลาง
น้ำตากูสิลายเนี่ยเอ้ย
ย่างลูก
กูป่าปื้มนะมึงเด้
หาโมงแล้วจะออกมาถึง
ยัง โดยแม่แม่นั่นแหละ
หนึ่งตอนได้ก็ได้ให้มันบกกายหกโมงครึ่ง
มาพีกนะเอาใส่โค้งไว้บ่อนี่เรื่อยไหนก็ซื้อมาใหม่นะ
เออให้มันทันใส่ข้าวบูซ่าแล้วก็มึงสิเห็ดได้ก็เห็ดแล้ว
เอาไปย่อไปกินรถ
งัวควายสวน
อ่าเดี๋ยวเลยอะ
ว่าอีเอ้ย
เดี๋ยวเลยเอาผักลูกแค่นั้น
ง่วงกับปล่อยมันบ่ได้ไปยาก
ผักอยู่แค่นั้นแหละ
เวลาค่ะแล้ว
เดี๋ยวของหลามีแล้วลูก
มันมาคู่มือ
มันบ่ได้ยากเอ้ยมันบ่ได้ยากตื่นสมามกับหัวฟูฮดสวนทำแรงมากกับฮดสวน
เจ็ดโมงแล้วมึงก็ไปปล่อยงัวควายแต่ว่าเอาออกคือเก่าบ่ปล่อยแล้วควายนี่มันสิได้รู้เห็นแล้วก็ไปเอาเขาน้ำเอา
อีหยังลูกอีหยัง
เอากินน้ำ
อีหยังลูกเอ้ยสิกินเขาว
มัน
คันมือ
คุยสิกินมันแล้ว
นุกไปไปกับคุณอาลักษณะ
ไปใส่
นี่นี่สิกิน
เออมันก็ต้องมีมือไปสิคะ
กูก็ไปทีละคนอ้าวมึงสิไปให้มึงสิไปกับแล้วแต่
โอ้ยคุณอาไปบ่โดนดอกเนาะลืม
เดือนหนึ่ง
ประมาณ อืมให้อาทิตย์เออให้โอกาสหมอเดือนหนึ่ง
โอเคค่ะ เดือนก็เดือน
เอ้ยอีเพื่อนมึงว่าหั่นเฮ็ดกระปุ่นจิบแซ่บเด้อซะ
มันส่งของความสี่
ออกมักมีนะไวไว
ส่งมาหามึงบ่ อืม
แต่มันส่งยังมาแล้วบ่ทันได้ไปอ่านหัวหวานทำ
มันว่าแนวใดอะ เพิ่งมาได้ล่ะ
วงแรงมึงนึ่งค่ะ
เอ อ
อิหยังลูก
มึงก็ชวนมันลงโฮชวนติ
แม่ชี้อันมีด
หาย
มันอยากมาที่บุนะ
นำมาไว้แม่
อีเพื่อนมัน
สันดาน
ไปเรื่อย
สันดาน
เป็นหยัง
ยังมันส่งวิดีโอของคนเสียงแล้วมันไปกินที่ใช่สักอย่าง
เออ มันไปติบ่
ไปกิน บ่อ่านบ่ได้อ่านค่ะบ่ได้เข้าไปอ่าน ถ้าได้เข้าไปอ่านนะ
มันอยากมาอยู่นะมึงอีกสบอ
ไม่รู้
ก็ก็
อย่าให้มันมาได้
ตกปุ๊เป๊ะปุ๊เป๊ะ
กูรำคาญ
โอ้
โอ้ยประเทศไปลำลอง
กูบ่ได้รำคาญอีจอยดอกกูรำคาญพวก
ฟังก่อน
FC มันนั่นน้อยตีนผู้สิอยากเหยียบปาก FC มันอีก
เออแต่แล้วเลย
ไก่เลย
เนี่ย
จงผูกแม่
อิหยังลูกอิหยังอิหยัง
โอ้ยปีกมันปีกอันนี้เฮ้ย
จักจับละอิหยัง
เห็ดกระโด ถั่วนี่ขีดละหกพันกีบเด้อถั่วเด้อหกพันกีบ
สิไปไสแล้วบัดนี้
ไปห้องนอนเนี่ย
ขีดละสิบบาทไปเลยมันบาทอะไร
ไปปะเฮ้ยไปห้องนอนปะ
อืม
อหย่างไร
ไปไปเบิ่งคน
มันบ่มีสีป้ายเลยเด้
สองสองเนี่ยอะไร
สายลูกสาย
ช่องหาบ่
ส่งไป
อาจารย์กลุ่มซ้อน
อืม
โอ้ยไป
เฮียอย่าลืมเด้อมื้ออื่นนะ
ไปกินไหนนะไปแล้ว
อะไรคะลืมละ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะพี่น้อง
โอ้มันตื่นเต้นยังบักไก่นี่แม่
ขอบคุณขอบคุณตื่นเต้นแม่แม่สิไปทำงาน
แม่หูมือเออหูมือบาดนะ
วันที่แปดเหรอ
วันอาทิตย์พี่น้อง ในหนาเพิ่นมาแจ้งข่าว <laughs> แจ้งข่าวด่วน ในหนามาแจ้งข่าวด่วนว่าวันที่แปดเตรียมตัวเพิ่นว่าเตรียมตัวออกเดินทาง
เรียน ค่ะ
อยู่กับแม่เด้อ อยู่กับแม่เด้อ
โน้สิ
อ้าวเพิ่นแกล้งหัว
โน้กสิถ่ายคลิปส่งอ่าเบิ่งในเด้อนี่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 ค่ะนี่นี่ค่ะ
อยู่กับแม่เด้อ
ลูกชายเจ้าเด้อนี่
พอสิไปทำงานเด้อ
เออ
พอสิไปทำงานอยู่
ลูกชายเจ้า
มามันอยากกินนม
กับแม่เด้อ
นี่
บ่หึ
เด้อ พอสิไปหาเงินมาซื้อนมให้เด้อ โอเคบ่โอเคเห็นอะไรโอเค
โนโน
ยังมันทันสุกลูก
อีเนาะ
ไปแล้ว
ไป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 